สวัสดีครับผมโอ๊ตจาก sentel นะครับวันนี้เราพามานอกสถานที่นะครับมากับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับอุทยานพระพิฆเนศจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับอยู่ที่คลองเขื่อนนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมานะครับที่นี่ก็จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับก็เช็คอินกันมาที่นี่นะครับวันนี้นะครับจะพามาไหว้สักการะองค์พระพิฆเนศที่เรียกได้ว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับปางองค์ยืนนั่นเองนะครับแล้วก็พามาขอพรนะครับในเดือนกุมภาพันธ์อย่างนี้นะครับก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับแล้วก็อยากจะได้เรื่องการเงินการงานนะฮะก็พามาขอที่นี่นะครับกับองค์พระพิฆเนศองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับปางยืนนะครับที่อุทยานพระพิฆเนศจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอย่ารอช้ากันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลยครับ
สำหรับตั้งแต่ตลอดเปิดคลิปมาเลยนะครับเราถ่ายทำภาพนี้นะครับจากกล้อง Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับภาพเนี่ยออกมาสวยคมชัดสีสันสดใสมากๆเลยนะครับดูได้จากภาพที่เห็นตรงหน้านี้เลย และจุดแรกนะครับที่เรากำลังไปสักการะนั่นก็คือพระศิวะและพระแม่อุมาเทวีนะครับ อย่างที่บอกไว้ต้นคลิปนะครับเนื่องจากเดือนนี้เป็นเดือนกุมภาพันธ์นะครับเดือนแห่งความรักนั่นเองนะฮะ ก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาไหว้สักการะพระแม่อุมาเทวีนะครับขอพรเกี่ยวกับเรื่องความรักนะฮะให้สำเร็จสมปรารถนานะครับ สำหรับประวัติคร่าวๆของพระแม่อุมาเทวีนะครับพระแม่ผู้เป็นใหญ่แห่งจักรวาลนะครับเป็นพระชายาของพระศิวะและพระมารดาขององค์พระพิฆเนศนั่นเองนะฮะซึ่งพระแม่อุมาเทวีนั้นนะครับถือเป็นชายาที่มีศรัทธาและมีความรักที่มั่นคงต่อพระศิวะเป็นอย่างมากนะครับจึงมีความเชื่อว่าหากใครที่ตั้งใจขอพรนะครับเรื่องความรักนะครับให้สมหวังจากพระแม่อุมาเทวีนะครับพระองค์ก็จะยินดีประทานพรให้ความรักนั้นนะครับพบเจอแต่ความสุขนะครับได้เจอคนที่ซื่อสัตย์และมั่นคงกับเราอย่างแท้จริงนั่นเองครับ สำหรับจุดต่อไปนะครับที่ผมจะนำไปสักการะนั่นก็คือไฮไลท์ของที่นี่เลยนะครับนั่นก็คือองค์พระพิฆเนศปางยืนองค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือรุ่นเนื้อสำริดนะคะสำเร็จสมปรารถนานั่นเองครับพระพิฆเนศองค์นี้นะครับมีชื่อเรียกว่าพระพิฆเนศปางยืนองค์สำริดสำเร็จสมปรารถนานะครับนับได้ว่าเป็นองค์พระพิฆเนศที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีขนาดสูงถึงสามสิบเก้าเมตรนะครับเนื้อองค์ทำจากสำริดนะครับประกอบด้วยซิลิคอนนะครับแมงกานีสนิกเกิลเหล็กดีบุกตะกั่วสังกะสีและทองแดงครับ พระหัตถ์ทั้งสี่นั้นถือดอกบัว มะม่วง กล้วย อ้อย และขนุนนะฮะ และที่พระบาทมีหนูกอดลูกมะพร้าวนะครับ ซึ่งมีความหมายคือนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดินนั่นเองนะครับ พระพิฆเนศปางสำริดสำเร็จสมปรารถนานี้นะครับ ตั้งเด่นตระหง่านอยู่ริมฝั่งแม่น้ำบางปะกงนะครับ บริเวณอำเภอคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ ภายในเทวสถานอุทยานนะครับ และก็เทวสถานอุทยานแห่งนี้นะครับ ยังมีการก่อสร้างสิ่งสักการะอีกหลายอย่างนะครับ เพื่อให้ประชาชนที่มานับถือเนี่ยมากราบไหว้เพื่อเป็นที่พึ่งทางใจนั่นเองครับ สำหรับบริเวณบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะมีต้นไม้ขึ้นมากมายนะครับ แล้วก็มีความร่มรื่นนะฮะ รู้สึกอยู่ที่นี่แล้วก็มีความสงบสุขนั่นเองครับ เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในร้านอาเรียคาเฟ่นะครับ อยู่ภายในบริเวณอุทยานพระพิฆเนศนะครับ คลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ ก็ใกล้ๆกันนิดเดียวเองนะ เดินข้ามมาจากตรงอุทยานนะครับ อยู่ภายในบริเวณนะฮะ แล้วก็ตอนนี้นะครับ ข้างหน้าของผมนี้นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ ทั้ง สาม รุ่นเลยนะครับ ทั้งรุ่น Ultra นะครับ แล้วก็รุ่น Plus แล้วก็รุ่นธรรมดานะครับ ตรงนี้มีทั้งหมด สาม สีนะฮะ ที่เอามานะฮะ สีดำ สีม่วง แล้วก็สีชมพูนะฮะ สำหรับเรามาดูในส่วนของสเปคดีกว่านะครับ ว่าแต่ละตัวเนี่ยมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ เรามาเริ่มกันที่รุ่น Ultra กันเลยดีกว่านะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Samsung Galaxy นะฮะ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ตัวนี้นะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ กล้องนะครับ แต่ก็ในส่วนของหน้าจอเนี่ยอยากจะบอกว่าในส่วนของหน้าจอของเขานี่นะครับ เป็นหน้าจอ หกจุดแปด นิ้วนะฮะ แล้วก็ความละเอียดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เค นะฮะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นความละเอียด สาม เค นะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าข้อมูลนะฮะ ทางด้านความจำนะฮะ ตัวนี้ก็คือได้ตั้งแต่ หนึ่ ร้อยยี่สิบแปด นะครับ ไปจนถึง ห้าร้อยสิบสอง นะครับ แล้วก็แรมของเขานะครับ มีให้เลือก สอง แบบก็คือ แรม สิบสอง จิกนะครับ แล้วก็แรม สิบหก จิกนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สะดวกอยากได้ความเร็วแบบไหนก็เลือกเอานะครับ ความจำแบบไหนก็เลือกเอานะครับ แล้วก็ในด้านของกล้องนะครับ กล้องหลังที่ให้มาทั้งหมดถึง สี่ ตัวนี้นะครับ กล้องหลักนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็กล้องที่เป็น Ultra Wide เนี่ยเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ อยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ กล้อง telephoto เนี่ยให้มาถึง สอง แบบนะครับ คือ tele อ่า telephoto สิบ เท่านะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล แล้วก็ telephoto สาม เท่าก็จะอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซล เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับ <coughs> ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับ ตัวของกล้องหน้านะครับ ของกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่ที่ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็เป็น auto focus นะครับ ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ ก็ตัวนี้นะฮะจะเป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เป็นระบบตัวนี้กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบแปด นะครับ แล้วก็ระบบเสียงเนี่ยเป็นสเตอริโอนะครับ แล้วก็ปรับความสมดุลของเสียงด้วย อ่า เอ เค จี นะฮะ แล้วก็ไม่มีรูหูฟัง สามจุดห้า มอมอ แล้วนะครับ ตัวนี้ นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ fast charge เนี่ย ชาร์จของเขานะครับจะเป็น ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็จะเป็น wireless charge fast charge ที่ สิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็มี reverse charge เนี่ยอยู่ที่ สี่จุดห้า วัตต์นั่นเองนะครับ น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด กรัมนะครับ ตัวนี้นะฮะ เรามาต่อกันที่ เอส ยี่สิบเอ็ด นะฮะ แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ สำหรับ สอง ตัวนี้นะฮะ ต่างกันที่ขนาดของหน้าจอนะครับ สำหรับเจ้าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ หน้าจอก็จะอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับ แล้วก็ตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เฉยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอก็จะอยู่ที่ หกจุดสอง นิ้วนะครับ ต่างกันที่ขนาดหน้าจอนะครับ สำหรับกล้องของเขาก็จะมี สาม ตัวนะฮะ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของอ่าระบบหน้าจอนะครับ จะอยู่ที่ Full เอช ดี นะครับ เป็น Full เอช ดี Plus ทั้งคู่เลยนะฮะ สองตัวนี้นะครับ ความละเอียดของเขาเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ สำหรับตัวกล้องเนี่ย สาม ตัวนะครับ ตัวนี้นะฮะ ทั้งคู่เลย กล้องหลักก็คือจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ แล้วก็ตัวของ Ultra Wide สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็เป็นตัวของ Telephoto เนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ทั้งคู่เหมือนกันนะฮะ ในส่วนของ แรม เนี่ยเป็น แรม แปด นะครับ ทั้งคู่ แล้วก็เริ่มต้นความจำนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สูงสุดที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ ทั้งสองตัวเลย และในส่วนของกล้องหน้านะครับ ของตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ สิบ ล้านพิกเซลทั้งคู่นะครับ ก็เป็นกล้องหน้า สิบ ล้านทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็สำหรับกันน้ำกันฝุ่นก็เหมือนกันนะครับ ไอ พี หกสิบแปด นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ ซี พี ยู เนี่ยก็เป็น Exynos สองพันหนึ่งร้อย เหมือนกันนะครับ แต่ในความแตกต่างของเขานะครับที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ สอง ตัวนี้ไม่รองรับ S Pen นะครับ แต่ว่าตัวของอ่า ตัว Ultra เนี่ยจะรองรับ S Pen นะครับ สามารถใช้ปากกา S Pen เขียนได้ แต่ว่าไม่ไม่มีแถมมาให้นะฮะ ก็ต้องไปหาซื้อเพิ่มเติมมาเองนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับของตัวนี้นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับก็จะอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ของ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย มิลลิแอมป์นะฮะแล้วก็ตัวสูงสุดเลยนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับแบตเตอรี่จะอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะฮะ แล้วก็ในส่วนของ Android เนี่ยเป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับครอบทับด้วย One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง ทั้ง สาม ตัวเลยนะครับ Fast Charge ก็เหมือนกันนะครับ ยี่สิบห้า วัตต์ สิบห้า วัตต์ เป็นในส่วนของ Wireless Charge นะครับ แล้วก็ ที่เป็น Reverse Charge นะครับ สี่จุดห้า วัตต์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ สองร้อย กรัมนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กรัมนะครับ ก็จะต่างกันนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าขนาดของหน้าจอนะฮะก็เป็นตารางเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับของเจ้าทั้ง สาม รุ่นนะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra เอส ยี่สิบเอ็ด Plus แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ครับแล้วก็ภายในกล่องนะครับของเจ้า สาม รุ่นนะฮะก็จะให้มาเหมือนๆกันนะครับ ก็เปิดมานะครับก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะฮะเป็นกล่องสีดำแบบนี้นะครับ ก็จะให้ตัวนี้มาเป็นเอกสารนะครับ พวก เริ่มใช้ยังไงการันตียังไงนะฮะคู่มือแบบเร่งด่วนนะครับ แล้วก็ตัวนี้มีเจ้า ตัวเป็นเกี่ยวกับเอกสาร Samsung Care นะฮะ ก็จะมีพวกเงื่อนไข การันตีต่างๆนะครับของ Samsung Care นะฮะแล้วก็ที่แถมมาก็คือ เหมือนแบรนด์บางแบรนด์นะครับที่ไม่มีที่ชาร์จแล้วนะครับ Samsung ก็ไม่ให้หัวอะแดปเตอร์ชาร์จมาเหมือนกันนะครับ ให้แต่สายชาร์จที่เป็น Type C นะครับทั้ง สอง ด้านเลยนะฮะก็มีอุปกรณ์ที่ให้มาเพียงเท่านี้นะครับนั่นก็คือตัวเครื่องโทรศัพท์แล้วก็สายชาร์จ Type C นั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับในส่วนของภาพถ่ายนะครับที่ออกมาจากกล้องตระกูล เอส ยี่สิบเอ็ด Series ทั้ง สาม รุ่นเลยแล้วกันนะครับว่าออกมาจะเป็นยังไงบ้างได้ภาพสวยคมชัดและดียังไงบ้างไปดูกันเลยครับ
ครับและนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะครับ ก็มีทั้งข้อมูลของเจ้าตัว Galaxy นะฮะ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ แล้วก็ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra รวมถึงพามาไหว้พระนะครับ ไหว้เทพนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องความรักการเงินการงานนะครับ ก็ใครที่อยากจะมานะครับ ที่นี่ก็คืออุทยานพระพิฆเนศนะครับ คลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรานั่นเองนะครับ เช็คอินกันมาได้นะฮะ แล้วก็ใครที่เหนื่อยแล้วนะครับ ก็มาพักที่ร้านกาแฟข้างหลังนะครับ ชื่อร้านอารยะคอฟฟี่นั่นเองนะครับ ก็อยู่ในบริเวณเดียวกันนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้นะครับเจ้าตัว Galaxy ครับ เอส ยี่สิบเอ็ด เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra หรือ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ ก็สามารถไปซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท sentel online ดอท คอม ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท sentel online ดอท คอม ของเราก็มีหลากหลายสินค้านะครับ นอกจาก Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด ซีรีส์นี้แล้วนะครับ ก็ยังจะมีหลาย ๆ ตัวนะครับ หลาย ๆ แบรนด์ แล้วก็อุปกรณ์ Accessory ด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมนะฮะก็กลับมาพาทุกคนนะครับมาเที่ยวนะครับ มาบรรยากาศดีๆนะครับ ทั้งได้บุญด้วยแล้วก็ขอพรนะฮะรวมไปถึงร้านกาแฟชิลๆที่มีบรรยากาศดีๆนะครับ อยู่ใกล้ริมน้ำแม่น้ำบางปะกงนะครับ ถ้าได้ดูวิดีโอนะครับก็จะเห็นกันนะครับว่าตรงนี้นะครับอยู่ใกล้ๆกับริมแม่น้ำเลยนะครับ ยังไงก็อยากจะให้รีวิวอะไรนะครับ ก็สามารถแจ้งเข้ามาได้นะครับ ทางช่องทางต่างๆของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี YouTube นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ เจอกันใหม่นะฮะในคลิปหน้านะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สั่งซื้อสินค้าคลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท sentel online ดอท คอม Sentel จัดส่งฟรี การันตีซอฟต์แวร์ สามสิบ วัน